เออเอาแป๊บเดียวนะเพราะว่านาง
จ้าจ้ะเฟิร์นจ๋า เอาเฟิร์นจากความรู้สึกหลังทราบข่าวว่าได้สูญเสียพี่ตั้วไปแล้ว
พูดยากอ่ะใจหายค่ะ
ครับ ตุ๊กตุ๊กเคยร่วมงานกันไหม
เคยค่ะเรื่องบัลลังก์หงส์ค่ะ
อืมเป็นไงฮะกับการทำงานกับพี่ตั้วตอนตอนนั้น
ก็เป็นโชคดีที่สุดของหนูอ่ะแล้วก็ ความน่ารักของพี่ตั้วของสามัญการละครคือเหมือนเป็นแบบ บ้านหลังที่สองอะค่ะ
อืม ตอนนั้นพี่ตั้วสอนอะไรเราบ้างฮะในเรื่องการแสดงนั่นนู่นนี่ถ่ายทอดอะไรให้เราบ้าง
ทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าพี่ตั้วเองก็เขียนบท วินัยทุกวันนี้ที่มีก็เพราะพี่ตั้ว
เราเราทราบข่าวว่าพี่ตั้วป่วยตอนไหนหรือยังไงครับผม
หนูทราบแค่ว่าพี่ตั้วเจ็บหลัง แล้วก็เจ็บมานานแล้วแล้วก็ยังมาเข็น
นะ
dolly ในกองให้หนูถ่ายเองเข็นเองเข็นแล้วก็วิ่งไปเขียนบท
เราเรา
เราเราได้มีโอกาสเจอพี่ตั้วครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ก็น่าจะช่วงปีไม่แน่ใจค่ะก่อนหน้านี้ก็จะจริงๆก็จะไปหาพี่ตั้วกับ พี่เหมียวพี่โบเป็นแบบทีมสามัญไป ไปสวัสดีไปไปไหว้มีเรื่องอะไรก็แบบ ไปเล่าให้ฟังอะไร
ตอนที่พี่ตัวล้มล่าสุดใบเฟิร์นได้มีโอกาสไปเยี่ยมไหมครับ
ก็จริงๆยังไม่มีโอกาสไปเยี่ยมเพราะตอนไปเจอก็รู้ว่าพ่อเจ็บพี่ตั้วเจ็บหลังมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มีเจอกันแล้วก็เจอพี่เหมียวพี่โบอะไรเงี้ย
เราเรารักพี่ตั้วเหมือนพ่อเลย
ก็ ทุกทุกอย่างวิชาฐานะนักแสดงอะไรเงี้ย ที่มีวันนี้ก็พี่ตั้วสอน
ใจสลายไหมใบเฟิร์นที่แบบพ่อที่เราเคารพในเรื่องการแสดงเขาต้องแบบจากไปกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย
ที่สุด
อยากอยากบอกอะไรกับพ่อคนนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็
ก็ คง ขอบคุณ ทุกอย่าง แล้วก็จะเป็นนักแสดงที่ดี ตลอดไปให้พ่อภูมิใจ
เคยให้กำลังใจครอบครัวพี่ตั้วพี่เปิ้ลลูกๆเลย
ก็ คือหนูไม่ได้ไม่ได้สนิทหรือรู้จักกับทางครอบครัวเป็นการส่วนตัวขนาดนั้นแต่ก็มี พิมพ์ให้กำลังใจลูกสาวแล้วก็ ยังไม่มีโอกาสได้เจอพี่ๆที่สามัญการละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ เฟิร์นขอบคุณมากลูก มึงถ่ายรูปก่อนเลย เอาถ่ายรูปเฟิร์นก่อนดิ ขอสักรูปนึงถ่ายกับกูด้วย เดี๋ยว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 